จงใช้ชีวิตให้พอเพียงหาเสบียงไว้เพียงพอ หมดลมหายใจยังเหลือเสบียงไว้สืบต่อให้บุตรหลาน สวัสดีครับ ผมศรรักลิเกนักพยากรณ์เชื่อสิเป๊ะ วันนี้มาพยากรณ์ดวงชะตากันท่านที่เกิดวันศุกร์นะครับ วันที่ สิบ กุมภาพันธ์ถึงวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ ดวงชะตาของท่านจะมีงานใหม่เข้ามานะครับ ถือว่ามั่นคงนะครับ แล้วก็จะมีโชคมีทรัพย์นะครับ แล้วก็จะมีชื่อเสียงด้วย โชคลาภสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ร้องขอท่านประทานให้นะครับ ความอุดมสมบูรณ์บังเกิดขึ้น จิตใจท่านต่างหากนะครับ ที่ห่วง คนอยู่ข้างหลังห่วงความรักเก่าๆนะครับคิดถึงแล้วก็ห่วงอยู่นะครับทำจิตใจให้ดีสดใสมีงานใหม่เข้ามาปัง แล้วก็มีชื่อเสียงนะครับสำหรับโชคลาภนะครับ เสี่ยงจากเลขที่บ้านที่ท่านอยู่นะครับ หรือว่าท่านร้องขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เสี่ยงกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถือว่าจะได้โชคนะครับ ท่านจะให้มีความอุดมสมบูรณ์บังเกิดขึ้นแค่ด้านจิตใจท่านยังห่วงคนรักอยู่เท่านั้นเองนะครับ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไร การเงินการทองถือว่าดีโดดเด่นนะครับ การงานก็ดีนะครับ โชคลาภก็ดีนะครับ เป็นแค่สุขภาพจิตใจเท่านั้นเองนะครับ อย่าลืมเสี่ยงนะครับ เลขห้องเลขบ้านนะครับ จะให้โชคให้ทรัพย์สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะครับ เฮงเฮงปังปังทั้งหมดทั้งมวลคือการพยากรณ์จากผมศรรักลิเก นักพยากรณ์เชื่อสิเป๊ะ